สวัสดีครับวัยรุ่น FiveM วันนี้ผมจะมาสอนลง Reshade เวอร์ชัน5.9.2 นะครับนะ กดดาวน์โหลด ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ กดดาวน์โหลดข้างบนเว็บผมให้อยู่ด้านล่าง description นะครับ นะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็กด เปิดนะ Open File ตรงนี้กดไปเลย นะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปหาGTA V ที่เราวางไว้นะครับผมนะ ก็จะไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าใครรู้เนี่ยก็ง่ายนะครับผมนะ ของผมเนี่ยจำได้ว่าผมวางไว้ในไดรฟ์ D คลิกเข้าไป แล้วก็กดเลือกที่ GTA 5 ตรงนี้นะครับผม นะกด next นะครับผม อันที่2เนี่ยให้เราเลือกMicrosoft นะครับ DirectX 10 11 12 นะครับ นะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรกด next ไปนะครับนะถ้าของใครขึ้น ทีนี้ก็ uncheck all check all ให้หมดนะครับ ให้มันติ๊กทั้งหมดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเช็คดูดิครบนะครับนะ จากนั้นเนี่ยก็กด next ไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยมันก็จะทำการดาวน์โหลด เอฟเฟก จาก ไอเว็บ GitHub นะครับผมนะ โอเค แล้วก็รอสักครู่นะครับผม มาละ ทีนี้ successfully install Reshade ก็ให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์ GTA V ที่เราได้ทำการลง Reshade ไว้นะครับผมนะ ของผมก็อยู่นี่แล้วกัน ให้เราเนี่ยทำการ copy 2 ไฟล์ตัวนี้นะครับ Reshade Shader เนี่ย แล้วก็ DXGI ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้สำคัญมาก นะ ก็ทำการแล้วก็ copy นะครับผมนะ copy เนี่ย ของ Windows 11 ก็คือตัวนี้นะครับนะ ส่วนของ Windows 10 เนี่ยก็ copy ธรรมดา นะครับ copy 2 ตัวนี้นะครับผมนะ จากนั้นเนี่ยให้เราก็ไปทำการเปิด ไฟล์ location หรือว่าตัวหนอน FiveM นี่แหละครับนะ ก็คลิกขวาที่ FiveM บนหน้าจอของเรา แล้วก็ Open File Location ถ้าของใครไม่มีเนี่ย ไม่มี Open File Location เนี่ย ง่ายๆนะ พิมพ์ข้างบนนี้ %localappdata% นะครับผมนะ ใครยังไม่มีก็คำสั่งอยู่ด้านล่าง ก็พิมพ์ตามหรือว่าก๊อปมาวางแล้วกด enter นะครับ คุณก็จะเจอ FiveM ตรง นี้นะครับนะ เนี่ย ตรงนี้ นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ตัวหนอนนะครับนะ จากนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นคำว่า plugins ตรงนี้นะครับนะ มีแน่นอนนะครับ ถ้าใครเคยเข้าเกมแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยเข้าเกมเนี่ย plugins ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ มาโฟลเดอร์มันอาจจะไม่สร้างนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าเกมหนึ่งรอบ ถ้ามีแล้วก็โอเคนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็วาง นะครับผม ทีนี้เราก็จะได้ 2 ไฟล์ตัวนี้ละนะครับ ให้เราทำการเนี่ยเปิด FiveM เลยนะครับผม นะ <coughs> ซึ่งมันจะยังใช้งานไม่ได้นะครับผมนะ โอเค มันจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ นะ นะครับข้างปุ่ม Home เนี่ยมันยังไม่ขึ้น ให้เราทำการกด F8 ก่อนนะครับผม แล้วก็เราก็เช็คดูข้อความ มันบอกว่าเนี่ย block of load Reshade เวอร์ชัน5จุดจุดจุดขึ้นไปนะครับผมนะ ถ้าคุณอยากใช้เนี่ย ให้คุณพิมพ์คำสั่ง 2 บรรทัดนี้เพิ่มเติมนะครับผมนะ ที่มันบล็อกไม่ให้ใช้เวอร์ชัน5 ขึ้น 5.5 เวอร์ชัน5 ขึ้นไปเนี่ย เพราะว่ามันบอกว่าจะทำให้เกม crash นะครับผมนะ มันบอกข้างบนนี้ โอเค เราก็จะทำการใช้มันนะครับ โดยการกด Open Log ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ทีนี้เนี่ย เราก็จะเจอไอ้พวกตัวหนังสือโคตรเยอะเลยนะผมนะ ให้เราทำการเนี่ยไปที่edit คลิกซ้าย edit ตรงนี้ครับ แล้วก็กดคำว่า find ที่แปลว่าค้นหานะครับผมนะ ให้เราไม่ใช่พิมพ์ Reshade นะ ให้พิมพ์คำว่า add on นะครับ add แล้วก็ ons นะครับผม กด enter เข้าไปหนึ่งรอบ มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับนะ วิธีเนี่ยก็ให้เราเด้งตรงนี้ให้เราค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปทำการเปิดเข้าไปที่ตัวหนอนนะครับ แล้วก็ไฟล์ citizen ตรงนี้เปิดขึ้นมานะครับผมนะ เปิดซ้อนกันทีนี้เนี่ยถ้าของใครใช้ Windows 11 เนี่ย มันก็จะขึ้นมาข้างบนนี้ละมันจะขึ้นมาอยู่แถบนี้นะครับผมนะผมเปิดซ้อนกันเยอะผมก็ปิดก่อนก็ได้นะ มันจะขึ้นมาอยู่แถบนี้ ให้เราเนี่ยทำการปั๊บตรงนี้นะครับครอบตรงนี้หนึ่งรอบ add on ตรงนี้นะครับให้เราเว้นบรรทัดมันหนึ่งบรรทัดนะครับ วางนะครับ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นบรรทัดนี้นะครับนะ ต่อมาเลยนะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงมันจะใช้งานได้ ข้างบนเนี่ยเขียนว่า add on และข้างล่างเนี่ยเป็น Reshade จากนั้นครับให้เราทำการไฟล์ save ถ้าของใครเป็นอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนรหัส ID เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับนะ ก็โอ้กดไฟล์ save นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับผมนะ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการปิด FiveM นะครับทำการปิด FiveM แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะมาดูกัน มันก็จะติดแล้วแหละครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไป locate เอฟเฟกของเรานะครับผมนะ มาซ้ายบนนะครับ 5.9.2 นะครับผมนะ กดปุ่ม Home นะครับ จากนั้นก็ไป Skip Tutorial แล้วก็เช่นเคยนะครับ ไปที่ Settings ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปที่ Effect Search Paths นะครับนะ ก็กดลบทั้ง 2 อันให้มันเป็นอย่างนี้พร้อมบวกนะครับนะ ก็กดบวก Effect ตรงนี้ Effect ตรงนี้ก็คือ Shader นะครับนะ ก็ให้เรากดบวกปุ๊บ แล้วก็เข้าไปที่ Reshade and Shader ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปที่ Shader คลิกซ้าย 1 รอบนะครับ แล้วกด select นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน texture นะครับ ก็กดบวกเข้าไป เข้าไปที่ Reshade Shaders ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่เข้าคลิกซ้ายที่ textures นะครับ 1 รอบ แล้วกด select นะครับผม จากนั้นก็กดปุ่ม home นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ reload ปาบ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าลูกเล่นมันเยอะขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ไม่มีตัวบั๊กละ เพราะว่าเนี่ยไม่บั๊กเลยนะครับ ไม่มีตัวเหลืองเลย มันน่าจะแก้มาเวอร์ชั่นใหม่มันยิ่งแก้เรื่อยๆนะ แล้วก็ยิ่งมันแก้เรื่อยๆเนี่ย มันยิ่งใช้ความเขาเรียกว่าใช้งานทรัพยากรการ์ดจอเราเยอะขึ้นนะครับผมนะ ก็เอาไปใช้กันดู แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ไม่ติดสักอย่างเลยอ่ะ ก็ให้เราไปติ๊กเอา fix UI lag fix UI lag ออกนะครับนะครับ คือตรงนี้เนี่ยถ้าติ๊กปุ๊บเนี่ยReshade มันจะใช้ไม่ได้นะครับนะ ส่วนของใครเนี่ยไม่ได้ติ๊กเนี่ยก็ Reshade ก็ใช้ได้นะครับผมนะ ส่วนไอ้ใครเนี่ยที่ไม่ได้ติ๊กเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้การ์ดจอมันจะทำให้เวลาเราเปิดกระเป๋าเนี่ยหรือว่าเปิด UI ในเกมเนี่ยมันจะหน่วงนะครับนะ ก็ต้องเลือกเอาว่าจะใช้ Reshade หรือว่าจะแก้หน่วงนะครับผม ทางที่ดีเนี่ยไม่อยากหน่วงก็ซื้อการ์ดจอแรงๆนะครับคำเดียวนะครับสั้นๆ จริงๆ หรือว่าอาจจะมีสคริปต์หน่วง ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมานานละ ผมก็รับแก้อย่างเดียวนะครับผม ส่วนของใครเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยก็ยังรับแก้อยู่นะครับนะ ก็รับลง 20 บาทนะครับผมนะ 20 บาท ย้ำนะครับนะ ก็จ่ายหลังลงติดนะครับ ลงไม่ติดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ทีนะครับนะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกแรงใจนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ